พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Star Havoc เกมมือถือแนว action กราฟิกสไตล์การ์ตูน โดยเกมนี้ต้องเล่นเองนะครับ ไม่มี bot ไม่มี auto มาให้ โดยในเกมนี้จะมีทั้งหมด สี่ ตัวละครให้เราเลือกเล่นนะครับ มีเป็นผู้ชาย สอง คนแล้วก็ผู้หญิง สอง คนครับ แต่คนสุดท้ายเนี่ยต้องเล่น สาม คนแรกคนไหนก็ได้นะ ไปสักระยะหนึ่งก่อนถึงจะปลดล็อกนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะแชร์อุปกรณ์ร่วมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ ครับผมจะมีสัญลักษณ์บอกเลยว่าตอนนี้ใครใส่อันไหนอยู่ ส่วนข้อเสียก็คือกว่าจะปลดล็อก skill ให้ใช้งานหลายๆ skill เนี่ยจะต้องเล่นไปไกลครับทำให้ช่วงแรกที่ท่านผู้ชมมาเล่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของแต่ละตัวละครสักเท่าไหร่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเล่นของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ คือเกมนี้มันจะมีภารกิจอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ มันจะเป็นเหมือนระบบ rank อ่ะ ช่วงแรกที่มาเล่นก็อาจจะเป็น rank G อะไรเงี้ยทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ กด go เลยก็ได้ เดี๋ยวเขาจะพาไปเองว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับ อันดับแรกๆที่เขาจะให้ทำเลยคือการต่อสู้นั่นเองครับ สามารถดูได้ที่ด้านขวาล่างเลยนะครับ และเกมนี้กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะ มีพวกแบบลง dungeon ประจำวันไต่หอคอย arena อะไรพวกเนี้ยก็นะ ตามแบบฉบับเกมมือถือเนาะ งั้นเดี๋ยวผมสาธิตการเล่นตามเนื้อเรื่องให้ดูเลยกันแล้วกันครับ ในด่านนี้เนี่ยเขาจะให้เราไปทำการยึดจุดให้ครบ สาม จุดนะครับ ก็แนะนำว่าจัดการศัตรูไปด้วยเลยครับ แล้วปืนที่ผมเอามาเป็นปืนไฟฟ้าครับผม ยิงออกไปดอกสุดท้ายเป็นพลาสมาด้วยนะฮะ โอเคศัตรูหมดแล้วกด reload เลยก็แล้วกัน อ่ะตรงนี้ยังไม่มีจุดให้ยึดก็ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนเล่นอีกปืนหนึ่งสิ อีกอันหนึ่งที่ผมเอามาคือปืนไฟครับผม แต่ว่าเป็นลักษณะของการยิงกระสุนนะออกไประเบิดแบบนี้ครับ ไม่ค่อยสะใจยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่แรงอยู่นะ ถ้าเกิดศัตรูมาเป็นกระจุกแบบนี้ผมว่าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวใช้ skill บ้างครับ เล่นมาตั้งนานเพิ่งมีสอง skill skill แรกก็คือเรียกหุ่นยนต์มาช่วยครับ แล้ว skill ที่สองเป็น buff ทำให้เราเอ่อ reload เร็วขึ้นครับ ยิงแรงขึ้นแป๊บหนึ่งครับผม เออ ก็ได้อยู่นะ ดูดิ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เก็บของด้วยนะครับ เกมนี้ต้องเก็บของเองนะครับ ยกเว้นคนที่เติมเงินนะ <laughs> อันนี้ยึดจุดครับผม รอให้ไฟมันขึ้นก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนกลับไปใช้ปืนไฟฟ้าดีกว่าเนาะ นี่เราต้องยึดทั้งหมดสามจุดนะครับผม อ่า เออ สะใจกว่ากันเยอะเลย อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวกด buff ก่อน ก่อนกระสุนหมดครับ ไม่งั้นไม่คุ้ม มันจะ reload เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอ้ยบอสตัวนี้ถึกจังเลย สงสัยมันกันสถานะแน่เลย คือ monster เกมเนี้ยมันมีแบบกันไฟ กันไฟฟ้า กันพิษอะไรพวกนี้ด้วยไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีประตู warp มิติไปไหนด้วยเนี่ย อ๋อ warp ไปอีกห้องบอสสินะเนี่ย อ่ะไงไงเจอบอสแล้ว บอสเกมนี้ก็ตึงหน่อยครับ เพราะว่าเรียกลูกน้องบ้างละ skill อาณาเขตกว้างบ้างละก็ นะสู้ๆแล้วกันครับ ถ้าสู้ไม่ได้ก็แสดงว่ายังเติมเงินมาไม่พอ เอ้ยไม่ใช่ ยังอัปเกรดตัวละครมาไม่พอครับ เดี๋ยวเรียกหุ่นยนต์ใหม่ก่อน อ๋อเอาเพิ่งเรียกนี่หว่า กดผิดกดผิด เออแล้วเวลาสู้กับบอสอ่ะ เราไม่ควรยืนห่างบอสมากเลยนะ เพราะว่ามันจะชอบ drop ของออกมาเห็นไหม ของเติมเลือดของที่ทำให้เราแบบว่าโจมตีแรงขึ้นอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเราไม่เก็บเลยก็อาจจะสู้กับบอสยากขึ้นเท่านั้นเองครับ มันต้องแวะเก็บบ้างอ่ะ แล้วดูอาณาเขตของมันเป็นไงโอ้โหอย่างกว้างครับผม อ่ะกด buff ด้วย โอเคเรียบร้อยครับผมแต่ด่านยังไม่จบใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าภารกิจนี้คือการยึดจุดครับก็แล้วแต่ด่านกันไปเนาะบางด่านก็บวกกันยับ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 ครับผมนี่แหละบรรยากาศการเล่นของจริงครับก็เพลินดีครับใครที่ชอบแนว action มุมมองจากด้านบนเนี่ยเพลินๆเลย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำยังไงใช่ไหมครับก็แนะนำให้ไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆครับดูด้านล่างก็ได้เนาะอันที่สองเนี่ยจะเป็นพวก dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองครับมีทั้งไอเทมอัปเกรดนะฮะพวกเงินพวก อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีระบบ challenge อ่าช่วงแรกจะมีสามอันเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูกันละกัน อันแรกก็คือ Memory Battlefield นะครับอันนี้ก็คือเอาไว้สู้กับบอสนั่นเองครับเป็นบอสที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้แหละในเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็มันจะ drop พวกไอเทมที่เกี่ยวกับอาวุธเยอะอย่างเช่นจิ๊กซอว์ของอาวุธเอาไปปลดล็อกพวกอาวุธให้มันดีขึ้นได้นู่นนั่นนี่แต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงว่าศัตรูมันป้องกันอะไรในกรณีนี้คือป้องกันแทบทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเอาปืนอะไรไปก็ได้แต่บางด่านมันอาจจะแบบกันไฟเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็หลีกเลี่ยงการใช้ปืนไฟซะ ส่วนการต่อสู้ก็สู้กับบอสเพียงตัวเดียวเลยนะครับลงไปก็ถึงก็ซัดกันเลยครับบอสมันอาจจะเรียกลูกน้องบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ตัวกันไปเนาะ กิจกรรมต่อมาเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บคือการไต่หอคอยนั่นเองครับผมอ่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆเมื่อกี้ให้ดูด้วยว่า monster เนี่ยมันป้องกันธาตุอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ไหวจริงๆขาดอีกนิดเดียวจะชนะแล้วเนี่ยก็อาจจะไปเปลี่ยนปืนมาเท่านั้นเองครับและเขามีแนะนำอยู่แล้วนะว่าต้องพลังเท่าไหร่ถึงจะผ่านด่านนั้นไปได้ ส่วนต่อมาคือระบบ Rift นะครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ใช้เวลาในการเล่นนานมากครับ เพราะว่า dungeon เนี่ยเขาจะให้เราฆ่า monster ไปเรื่อยๆจนกว่าเกจด้านซ้ายจะเต็มเห็นใช่ไหมครับ เออนั่นแหละพอเกจด้านซ้ายเต็มเนี่ยมันถึงจะออกไปสู้กับบอสได้หรือว่าผ่านด่านได้นั่นเองครับ แล้วก็มันจะมี monster อยู่ค่อนข้างเยอะเลย มีกล่องให้เก็บมีอะไรให้เก็บด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นด่านที่เอาไว้ฟาร์มของชั้นเลิศอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็แลกมาด้วยมันต้องเล่นนานไงกว่าจะจบแต่ละด่านใช้เวลาเล่นนานกว่าระบบอื่น กิจกรรมต่อมาเป็นระบบทีมนะครับ อันนี้ต้องมีกิลก่อนนะ ถึงจะเข้าไปสู้ได้นะครับ เป็นการสู้กับบอสนั่นเองครับ บอสกิลนั่นแหละเนาะ ต้องช่วยๆกันยิง และอันสุดท้ายก็คือ arena นั่นเองครับศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ ผมก็จะมีทั้งแบบสู้กับ เอ ไอ แล้วก็สู้กับคนจริงๆด้วย แต่ว่าอันนี้จะมาตามช่วงเวลานะ ก็ถือว่าเปิดนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองต่อสู้กับผู้เล่นอื่นสักคนสองคนกันแล้วกันนะครับ ค่าพลังของผมประมาณ สามหมื่น กว่าใช่ป่ะ โอ้ไม่นี่หว่านี่นี่หมื่นเก้านะครับ แต่ว่าศัตรูเนี่ยก็โอ้โหไล่เลี่ยกันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลองมาสู้คนนี้ดีกว่า หมื่นสี่ หมื่นสี่ และเกมนี้นะเวลาสู้กับ เอ ไอ อ่ะมันไม่สามารถเล่นเองได้นะครับ เรียกได้ว่าปล่อยบอทอย่างเดียวครับ อยู่ที่ค่าพลังของเราอย่างเดียวเลยฮะ เราใส่ปืนใส่อุปกรณ์อะไรมาก็วัดกันอย่างนั้นเลย แล้วดูจากทรงแล้วผมน่าจะแพ้เพราะว่าดูพลังดิเห็นป่ะทั้งที่ค่า จี เอส หรือว่าค่า ซี พี ของเราสูงกว่าก็ไม่การันตีว่าจะชนะเสมอไปนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับ จะอยู่ด้านขวาบนนะครับคำสั่งออเดอร์ครับผม ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตู้ด้วยกันนะครับ ก็เอาเป็นตู้ที่เราเปิดได้ช่วงแรกก่อนจะมี สอง ตู้ครับ คือตู้ที่ หนึ่ง กับตู้ที่สาม อ่าก็ต่างกันยังไง ตู้แรกแนะนำให้เปิดก่อนเพราะว่าแค่ สามสิบ รอบเราก็จะได้ เอส เอส อาร์ แล้ว แต่ถ้าเป็นตู้ที่ สาม เหมือนเป็นตู้ปกติทั่วไปอ่ะต้องเปิด แปดสิบ รอบกันเลยทีเดียวเชียว งั้นก็เปิดอันนี้ก่อนละกันครับ ใช้ตั๋วได้เลยครับ มาดูซิได้อะไรกับเขาบ้างครับ โอ้ให้เซ็นชื่อด้วยครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรมันค้างหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ <laughs> ต้องเซ็นชื่อก่อน สีม่วงงั้นเหรอ โอ้ เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งใบครับ อ่ามันมันจะค่อยๆไหลไปของมันเองนะ ไม่จำเป็นต้องแตะที่หน้าจอก็ได้ เมื่อกี้ผมแตะไปเสร็จปั๊บ มองไม่ทันเลยว่าปืนที่สองได้อะไร ส่วนใหญ่ก็ได้เป็นสีม่วงนะเนี่ย เอส อาร์ ทั้งนั้นเลยอะ เดี๋ยวต้องลองเอาไปใช้ดูนะฮะว่ามันดีขนาดไหนเนาะ แล้วบางอันก็ได้เป็นของอัปเกรดนะครับ ได้เป็นจิ๊กซอว์นะฮะ ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นปืนอย่างเดียวครับผม และนี่คือการเปิดรอบแรกของผมนะครับ ได้ปืนมาตั้งหลายกระบอกเลยครับผม ได้จิ๊กซอว์มาด้วย ถ้าเกิดตั๋วหมดแล้วก็สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ร้านค้านะครับ แต่ว่าเพชรผมไม่พอนะครับ ก็ช่างมันกันละกันเนาะ เปิดได้แค่นี้แหละสิบใบนะฮะ แล้วก็ตู้ที่สองเนี่ยเป็นตู้กิจกรรมที่มาตามช่วงเวลานั่นเองนะครับ แต่ว่าจะใช้ตั๋วแดง ซึ่งมันก็หาซื้อได้ในร้านค้านะ เราลองกดดูก็ได้เนี่ย มันจะพาไปเติมเงินใช่ป่ะ แต่เราไม่เติมเงิน เราลองไปดูด้านซ้ายนะก็จะเห็นว่ามีขายอยู่นะ แต่ว่า ถ้าเป็น Noble Shop เนี่ยเขาจะมาขายเหมือนกับเป็นรายวันนะครับ ก็จะไม่ได้ขายเยอะมาก ส่วนตู้สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาชาปองอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มันจะใช้ตั๋วในการเปิดและก็ต้องเวลานะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม ตู้ด้วยกันก็คือ weapon อาวุธ item ก็ item ทั่วไปเนาะ แล้วก็ General อันนี้ก็คือจะเป็นทั่วไปเหมือนกันครับ อันนี้ก็กดเสร็จแล้วก็รอเวลาได้เลยครับ หรือจะเร่งความเร็วก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครรีบครับ เอาล่ะคราวนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมี สอง ปุ่มใช่ป่ะ คลิกที่โปรไฟล์เลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ดูด้านซ้ายครับ มันจะมีคำสั่ง weapon อ่าแล้วก็ติ๊กที่อาวุธอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็กด change อ่าเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะใส่ปืนอะไรเข้าไปนะครับผม ดูดิ มีปืนสีม่วงที่ได้จากการเปิดกาชาปองเมื่อกี้มาเพียบเลย เล่นปืนอะไรดีนะ สายฟ้าแล้วกันนะ อ่าก็กด use ไปได้เลย ก็เป็นการติดตั้งแล้วแค่นี้ครับ ก็เราติดตั้งได้สองปืนเนาะ เดี๋ยวติดตั้งอีกอันหนึ่งไปด้วยเลยก็แล้วกันเอาเป็นปืนไฟแล้วกันนะครับ โอเค แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ที่ตัวอาวุธนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีคำสั่ง rebuild rebuild ก็คือการตีบวกนั่นเองครับ ใช้ไอเทมประมาณนี้ กด max ไปเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเราชอบอันนี้ พออัปเกรดจนเลเวลตันแล้วนะครับ เขาจะให้เราใช้ไอเทมหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ได้จากการที่เราไปลง dungeon ประจำวันนั่นแหละ มันจะทำการปลด limiter ครับทำให้เลเวลสูงขึ้นได้นะครับ แล้วก็เลเวลของ weapon skill ก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งด้านซ้ายอันนี้คือการตีบวกนั่นเองครับที่คล้ายๆกับการเพิ่มดาวอ่ะมันจะทำให้ความสามารถของปืนมากขึ้น แต่ว่าต้องใช้จิ๊กซอว์นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปเปิดกาชาปองให้ได้ปืนซ้ำก่อนนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นจิ๊กซอว์เนาะจะได้เอามาอัปเกรดกัน แต่ถ้าเกิดปืนไหนเราไม่ใช้แล้วครับ ใช้คำสั่ง raise ได้เลยนะครับ มันก็จะคืนทรัพยากรให้เราเลยนะครับ โดยที่จะต้องเสีย ยี่สิบ เพชรนะครับผมไม่ฟรีนะจ๊ะสำหรับเกมนี้ ส่วนต่อมาก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีระดับความ rare อยู่ด้วยนะครับ แล้วแต่ละอันเนี่ยถึงแม้ว่าความ rare จะเท่ากันอ่ะ แต่มันบวก option รองที่แตกต่างกันไปนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมใช้ปืนไฟก็อาจจะเพ่งเล็งไปเกี่ยวกับพวกโจมตีไฟก็ได้นะครับ ส่วนการอัปเกรดหรือการเปลี่ยนก็จะเหมือนอาวุธนั่นแหละ กด change ก็เปลี่ยนเนาะ กดอีกตัวหนึ่งก็คือการตีบวกนะครับ ก็ใส่ของเข้าไปได้เลยครับ มันจะค่อยๆตีบวกให้ทีละสิบเลเวลครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบกราฟฟิตี้หรือว่า costume ด้วยนะครับผมก็อันนี้คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเลยครับ กลายเป็นคนแบบสาวไฮเทคไปเลยอะ่ะแล้วได้มาได้ยังไงเขามีบอกอยู่นะครับ อันนี้คือได้มาจาก Battle Pass นั่นเองครับ ซึ่ง Battle Pass เนี่ยมันจะอยู่ด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้เนาะน่าจะเห็นเนาะปุ่มเล็กนิดนึงนะฮะและก็จะต้องเติมเงินด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่เติมเงินมันจะไม่ได้ costume นะ costume เนี่ยเราต้องทำการเก็บเลเวล Battle Pass ให้ถึงเลเวลสามสิบนะครับเราจะได้ตัวของ costume ประจำซีซั่นนั้นนะครับผมแต่ละซีซั่นก็ไม่เหมือนกันเนาะเราจะเก็บเวลได้ไงเหมือนเกมอื่นแหละครับดูด้านซ้าย มันจะมีพวกกิจกรรมให้เราทำนะครับทำเสร็จแล้วก็มาเคลมใช่ไหมเคลมเสร็จปั๊บถ้า level up ถึงตามที่กำหนดก็ได้รับรางวัลไปตามที่เขาบอกนั่นเองครับสายฟรีก็ได้รับรางวัลแค่เฉพาะเลนบนเนาะ ส่วนพวก costume ฟรีก็มีนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปดูที่คำสั่ง celebration นะครับ อันนี้คือจะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในช่วงนี้นะครับ มันจะได้จากการ login เจ็ด วันนะครับ นี่ไงวันที่ เจ็ด ก็จะได้ costume ไปครับผม จะเป็นของน้องคนนี้นะ ที่เราได้รับฟรีจากการ login วันที่ สอง นั่นแหละ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆจะอยู่ด้านซ้ายล่างคำสั่ง codex นั่นเองครับที่เป็นรูปการครับ อันนี้คือจะเป็นอารมณ์ประมาณสารานุกรมของอุปกรณ์ monster ต่างๆนะครับถ้าเกิดเราเพิ่งเปิดกาชาปองมาเนี่ยเราเพิ่งมีอาวุธนี้หรือเลื่อนขั้นมาเนี่ยก็สามารถมากด activate เราก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมนะครับซึ่งมีผลทั้ง ไอ ดี นะครับเล่นตัวไหนก็จะได้รับผลทั้งหมดส่วนระบบเพื่อนกับกิลก็มีนะครับอยู่ด้านซ้ายเลยครับผมถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยสามารถที่จะแชทหากันได้ แล้วก็ส่งของขวัญหากันได้ มันจะได้รับมาเป็นแต้มที่เป็นรูปจับมือเนี่ยแต่ว่าผมไปลองแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าแล้วอ่ะมันดันไม่มีหมวดนี้เว้ยมันมีแต่หมวดอื่นอย่างเช่น clan แบบเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใครหาเจอก็บอกด้วยก็แล้วกันเนาะ ส่วนระบบ clan ก็อยู่ข้างๆกับเพื่อนเลยครับแนะนำให้หาอยู่ให้หมดครับเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมที่เป็นรายสัปดาห์อยู่ อันนี้คือเราไม่ต้องทำเองก็ได้นะคือคนใน clan ช่วยกันทำอ่ะก็แนะนำว่าให้ช่วยกันทำนั่นแหละจะได้รับกล่องของขวัญด้านบนด้วย แล้วก็ทุกวันใช่ไหมเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มใช่ไหมครับนั่นแหละมันก็จะมีกิจกรรมที่เอาไว้ลงกับคนใน clan ได้ แล้วก็จะมีตัว Daily อันนี้ก็คือเป็นการ donate นั่นเองนะครับผมก็เป็นการบริจาคนั่นแหละจะได้รับแต้มกงแต้มกิวมาเอาไว้ใช้ในการแลกซื้อของนู่นนั่นนี่ได้ และเกมเนี้ยมันมีเรื่องของการสร้างสิ่งก่อสร้างของ clan ด้วยนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเป็นฐานทัพเนี่ยเรายิ่งอัปเกรดเลเวลสูงขึ้นก็จะรับสมาชิกได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มี Treasury อันนี้ก็คือจะมีการเพิ่มรางวัลของกล่องที่เราจะได้รับประจำวันมากขึ้น ซึ่งเราสามารถกลับไปรับได้ที่ Daily นะ แล้วดูด้านซ้ายมันจะอยู่เมนูที่สองนะครับ แต่ว่ามันจะ reset ทุกวันตอนเที่ยงคืนนะ ใครที่เพิ่งเข้า clan มาจะรับไม่ได้นะครับ ต้องรอวันพรุ่งนี้เนาะ ส่วนอีกอันนึงคือ Store ก็คือร้านค้านั่นเองครับ มันจะได้ปลดล็อกพวกไอเทมที่เกี่ยวกับร้านค้าเนี่ยมากขึ้น แล้วร้านค้ากิลไปดูตรงไหน จะไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนเมื่อกี้ก็ได้ หรือมาที่หน้า home ของ clan ก็ได้ แล้วด้านซ้ายล่างครับ ใกล้ๆหัวผมเนี่ยมันจะมีคำสั่ง Store อยู่ นั่นแหละครับ ก็จะเป็นการเปิดหน้าจอนี้ขึ้นมาเหมือนกันครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างสุดนะครับ ใกล้ๆกับหัวของผมนั่นเองครับผม ก็เข้ามาแล้วก็จะมีเรื่องการปรับกราฟิกนะครับ การปรับเสียง และและอันสุดท้ายก็คือ gameplay นะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะถามตั้งแต่ตอนแรกแหละว่าจะให้เกมเล็งให้ไหม ก็คือกดปุ่มยิงอย่างเดียวก็พอ หรือท่านผู้ชมอยากจะเล็งเองก็ได้ ก็เวลายิงแล้วคือเราก็เลื่อนได้ไงว่าจะให้ไปเล็งตรงไหน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันนะครับ ส่วนเรื่องของการเก็บไอเทมถ้าเกิดขี้เกียจมานั่งกดเก็บเองเนี่ยเราจะต้องมาทำการเปิด Auto Pick Up ก่อน แต่ว่าต้องเติมเงินนะครับ ถ้าไม่เติมเงินมันก็จะไม่สามารถที่จะปลดฟังก์ชันนี้ได้ครับ ส่วนเรื่องของ ไอ ดี นะครับ ท่านผู้ชมลองดูขอบขอบจออ่ะ เห็นโลโก้อันนี้ไหมที่เป็นรูปจอยอ่ะ มันจะชอบอยู่ขอบขอบจอครับ เราแตะขึ้นมาได้เลยนะครับผม มันจะเปิดให้เราสามารถที่จะทำการ buy account หรือว่าทำการเชื่อมต่อ ไอ ดี ก็ได้ไง บางคนอาจจะเข้ามาไม่ได้ล็อกอินใช่ป่ะมาล็อกอินเชื่อม ไอ ดี ไว้ที่ตรงนี้ได้เลยครับ ทำได้ทั้งอีเมล Facebook แล้วก็ Google นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ ไอ ดี นี้ก็ลบทิ้งได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ